คารวะแด่ศาสตราจารย์พิเศษเสฐียรพงษ์ วรรณปก ราชบัณฑิต ครุฑฐานิยาจารย์ของผมและ สังคมไทย นี่คือ ท่านอาจารย์ ศาสตราจารย์ดร.บรรจบ บรรณรุจิ บ้านบรรณรุจิ ได้โพสต์ แล้วก็แสดงความอาลัย คารวาลัยต่อครูบาอาจารย์ ที่ทรงคุณูปการใน พระพุทธศาสนา อย่างมากมายเลยทีเดียวผมจึงได้นำมาเสนอเป็นเบื้องต้น ก่อนที่จะนำเสนอใน บรรทัดต่อไปนะครับเรื่องราวก็คือ แล้วไม้ใหญ่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนาก็ล้มไปอีกต้นหนึ่ง ผมได้ยินชื่อคนดังๆสายวัดตั้งแต่ผมเรียนบาลีใหม่ๆอยู่ที่วัดบ้านผม อาจารย์ ที่สอนผมท่านมักใช้ชื่อคนดังๆที่ไปจากสายวัดปลุกใจพวกผมให้อยากเรียนนักธรรมบาลี ตอนนั้นผมอายุได้11ขวบเป็นเณรน้อยคงจะน่ารักอยู่บ้างเวลาไปไหนพระผู้ใหญ่ จึงมักชอบจับหัวขยม แล้วก็ถามเณรอยู่วัดไหน สามเณรเสฐียรพงศ์คือชื่อหนึ่งที่ผมได้ยินอาจารย์เอ่ยถึงเสมอๆตามด้วยชื่อของสามเณรประยุทธ์ อารยางกูลวัดพระพิเรนและสามเณรอุทัยเกลี้ยงเล็กวัดทองนพคุณ ทั้งหมดนี้คือสามเณรประเรียนประโยค9เป็นนาคหลวงในได้บวชที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือว่าวัดพระแก้วที่เรารู้จักกัน ตอนนั้นรุ่นครูบาอาจารย์ที่นำร่องชีวิตผมนะอาจารย์ของผมนั่นก็คืออดีต พระอาจารย์สายทองเพ็ญ มาศ ปัจจุบันคือ ครูวิจิตรเพ็ญมาศอายุ87ปี ท่านกับพระอาจารย์สุพจน์ เพื่อนท่านครูสอนบาลีท่านแรกมีอุปการะคุณต่อวัดบ้านผมมาก เป็นผู้เสนอตั้งการศึกษาปริยัติธรรมทั้งแผนกนักธรรมและแผนกบาลี แล้วก็ยกชื่อเหล่านี้มาปลุกใจ เณรบ้านนอกอย่างผมได้สำเร็จ อาจารย์เสฐียรพงษ์ ได้เป็นแรงบันดาลใจหนึ่งที่อาจารย์ผมเอ่ยถึงจนกระตุ้น ผมให้ได้มาเป็นอย่างที่เป็นอยู่ปัจจุบัน แรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งคือ ความโด่งดังในการเขียนหนังสืออาจารย์เอาความรู้ด้านพระพุทธศาสนาที่ร่ำเรียนมาถ่ายทอดให้สังคมเรียนรู้กันด้วยภาษาที่เขียนที่ง่าย สมัย60ปีที่แล้วนักเขียนสายพุทธที่ดังๆมีไม่กี่ท่านเช่นอาจารย์สุชีพบุญญานุภาพอาจารย์วศินอินทรศักดิ์ที่เขียนหนังสือพิมพ์ดังก็ ท่านประสบชื่อจริงคือจำรัดดวงทิสาร และที่เป็นนักหนังสือพิมพ์ใหญ่ทำงานกว้างขวางและก็ยังทำงานให้กับองค์กรพุทธต่างๆอยู่ทั้งในและต่างประเทศ พร้อมยังสอนหนังสืออยู่ในมหาวิทยาลัยดังๆเช่นธรรมศาสตร์ก็คือท่านศาสตราจารย์พิเศษเสฐียรพันธรังสี อาจารย์เสฐียรพงษ์เป็นท่านหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจ ให้อยากเขียนหนังสือแล้วต่อมาผมก็ได้พบกับท่าน อาจารย์เสฐียรพงษ์บอกผมว่าเรื่องเขียนหนังสือเนี่ยท่านไม่เคยของานใครทำ มีแต่ มีคนมาขอให้ท่านทำ ตรงนี้ผมยอมแพ้ท่าน ผมนั้นมีทั้งขอและไม่ขอ แต่แปลงงานที่ผมขอเช่นขอเขียนหนังสือให้วารสาร หรือสำนักพิมพ์มักไม่ประสบผลสำเร็จ น่าจะติดขัดตรงเงื่อนไขที่ผู้ให้กำหนด ขึ้นมากมาย เลยทำให้เขียนไม่ค่อยออก แต่งานที่ผมทำเองมักลื่นไหลได้ค่าวิชาบ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไร แต่สำเร็จลงด้วยดีจนกระทั่งผม แซวตัวเองว่างานได้เงิน ไปไม่ดีแต่งานฟรีถนัดนัก มีเรื่องขำขันมีครอบครัว1 3พี่น้องสนใจงานเขียนผมเรื่องคนตายกลับบ้านได้ โทรศัพท์มาขอพิมพ์แจกเพราะศรัทธาในเนื้อหา อยากให้สังคมได้เรียนรู้กันเชื่อว่าเขาจะได้บุญและมีปัญญา แล้วจึงมาพบผมคุยกันแบบจิปาถะแล้วสุดท้ายผมก็เลยเสนอไป หนังสือที่ผมพิมพ์เองก็มีเหลืออยู่ก็จะทำบุญกับผมก็ช่วยค่าพิมพ์แล้วก็เอาหนังสือไปแจกก็ได้นะฮะท่านว่า ทั้งหมดก็ปฏิเสธ เพราะอยากพิมพ์เองอยากให้มีชื่อครอบครัวปรากฏในปกหนังสือผมเลยแย่ต่อว่า ถ้างั้นไม่คิดให้ค่าเหนื่อยคนเขียนบ้างหรือ เพราะ ตอนนั้นอยากได้เงินไปช่วยญาติที่เขาขอความช่วยเหลือมา ทุกคนนิ่งอึ้งแล้วก็ตอบว่าถ้างั้นก็ไม่เอา เพราะ เขาอยากทำบุญไม่อยากให้เป็นการซื้อขายตกลงเรื่องก็ยุติไม่พิมพ์ ด้วยเงื่อนไขว่าถ้าให้เขาเอาต้นฉบับไปพิมพ์เองใส่ชื่อเขาพิมพ์ เขาเอาเพราะถือว่าทำบุญแต่ถ้าให้ซื้อหนังสือที่พิมพ์อยู่แล้วจากผมไปแจกแม้ลดราคาก็ไม่เอา หรือถ้าให้ช่วยผมบ้างค่าลิขสิทธิ์ก็ไม่เอาถือว่าค้าขาย นี่แหละที่ผมว่าผมแพ้ท่านอาจารย์เสฐียรพงษ์เวลาทำงานกับใคร เขามักพอใจให้ผมรับเงื่อนไขเขาอย่างเดียว แต่พอผมมีเงื่อนไขบ้าง เขาจะไม่พอใจเวรกรรมของผม แต่เอาละผ่านไปแล้ว เล่าไว้แค่เป็นเรื่องแทรก อย่างไรก็ตามงานที่ผมคิดเขียนและพิมพ์ก็คือหลักฐานทางวิชาการที่เป็นพื้นฐานส่งผมขึ้นโบยบินในวงการวิชาการ แม้การได้มาเป็นราชบัณฑิตงานที่ผมทำด้วยใจรักและทุ่มเทนี้ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่ง ที่จะว่าเป็นองค์ประกอบหลักก็ได้ อาจารย์เสฐียรพงษ์กับผมได้ร่วมงานกันบ่อย ตอนผมยังไม่ได้มาทำงานที่ราชบัณฑิตยสถานต่อมาอาจารย์ประสิทธิ์จันรัตนา ได้เขียนใบสมัครเป็นภาคีสมาชิกสายศาสนศาสตร์ให้ผมท่านราชบัณฑิตเสฐียรพงศ์ก็เซ็นรับรองให้ ตอนที่ผมเริ่มมาช่วยงานที่ราชบัณฑิตยสถานชื่อตอนนั้นเริ่มไม่ค่อยได้ทำงานกับอาจารย์เสฐียรพงศ์เพราะท่านดังมาก เนื่องจากท่านได้รับเชิญให้เขียนบทความให้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐจึงทุ่มเทชีวิตจิตใจให้กับงานที่ท่านรักและ ยิ่งต่อมาย้ายไปอยู่มติชนก็ยิ่งดังใหญ่เพราะมีเรื่องเฉาโฉทางพระพุทธศาสนาสถานฟ้าสถานดินเกิดขึ้นเริ่มจากกรณีนิกรธรรมวาทีกรณียันตระอมโรภิกขุและกรณีวัดพระธรรมกาย กรณีทั้งสามเนี่ยเป็นเรื่องทางพระพุทธศาสนาแน่นอนว่า กองทัพผู้สื่อข่าว ย่อมวิ่งเข้าหาต้นตอข้อมูลทางพระธรรมวินัยซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้เนาะถ้าไม่ใช่อาจารย์เสฐียรพงษ์ เหตุนั้นจึงทำให้ท่านห่างไปจากการทำงานราชบัณฑิตยสถานซึ่งระยะนั้นนะผมทำงานส่วนใหญ่ที่นั่นแล้วก็ผม กับท่านก็พลอยห่างกันไปด้วย แม้ว่าผมจะเป็นภาคีสมาชิก แห่งราชบัณฑิตยสภา ชื่อปัจจุบันสายเดียวกับท่านก็ตาม ท่านอาจารย์เสฐียรพงษ์ยังริเริ่มงานไว้อีกอย่างที่น่าสนใจนั่นก็คือการนำบทสวดมนต์มาให้ นักร้องขับร้องมีดนตรีบรรเลงประกอบเป็นงานยุคบุกเบิกในเมืองไทยแต่ที่ลังกาเขาก็ทำมานานแล้ว งานนี้ดูจะผ่านมากว่า30 ปีแล้วบทสวดมนต์ที่ผมจำได้ก็มีชินบัญชร ท่านลงทุนทำเองไม่ทราบว่าได้ทุนคืนบ้างไหมเพราะการทำเทปจำหน่ายละเมิดลิขสิทธิ์กันง่ายมาก ซื้อต้นฉบับไปแผ่นเดียวก็ก๊อปปี้ขายกันเป็นล่ำเป็นสันผลก็คือ คนทำต้นฉบับเจ๊งแต่พวกก๊อปปี้รวย ผมพูดได้เป็นตุเป็นตะเพราะโดนมาเองทำเทปขาย50แผ่น3 ปีผ่านไปขายได้10แผ่น มารู้ว่าถูกก๊อปปี้ก็ตอนที่ผู้ฟังมาบอกว่าผมซื้อ เทปอาจารย์มาฟังหมดเงินเป็นหมื่นแล้วซื้อมาจากไหนเนาะ ผมถามอยู่ในใจ เรื่องผมกับท่านอาจารย์เสฐียรพงษ์ยังมีเล่าอีกยาว อาจจะเป็นเพราะช่วงหนึ่งท่านเมตตาผมมากมีรายการพูดที่ไหนก็มักให้ผมไปดำเนินรายการแม้กระทั่งรายการวิทยุเลยมีเรื่องที่ ท่านเล่าให้ฟังหลายเรื่องและอาจเป็นเพราะมาจากสายวัดด้วยกันท่านจึงดุผมได้เวลาที่ท่านอยากดุวันนี้เนี่ยต้องกราบขออภัยที่ถือโอกาสเล่าบางเรื่องของท่าน ได้ทราบมาว่าก่อนวันเวลาแห่งการจากไปถึงอาจารย์ท่านยังมีสติสัมปชัญญะดีอยู่มาก พยายามต่อสู้กับทุกขทรมานด้วยสมาธิผมจึงพูดได้แค่ว่าด้วยจิตที่มีสติสัมปชัญญะประกอบกับที่อาจารย์สร้างกุศลมามากทำความดีถวายพระพุทธศาสนามาอย่างยาวนานจึงเป็นอันคะเนได้ว่าชีวิตโอปปาติกะชีวิตใหม่หลังจากชีวิตนี้ของอาจารย์สว่างรุ่งเรืองแน่นอน เนื่องจากอาจารย์ท่านจากไปแบบอาสัม มุละโหการัง อากาสิ หมดลมแบบมีสติสัมปชัญญะ รู้สึกตัวตลอดเวลาข้อมูลจากครอบครัวของท่าน สาธุโชติ โชติปรายโนสาธุท่านอาจารย์เสฐียรพงษ์สว่างมาที่ได้พบพระพุทธศาสนาสว่างไปที่ได้พระพุทธศาสนานำทางสุดท้ายนี้ขอกราบเรียนฝากท่านอาจารย์ครับ ก่อนที่ต่างคนต่างจะเข้าถึงนิพพานตามที่ปรารถนาเชื่อว่าอย่างน้อยสักชาติหนึ่ง เราคงได้พบกันอีกนะครับ นี่คือการเขียนอำลาอาลัยของท่านอาจารย์ศาสตราจารย์ดร.บรรจบ บรรณรุจิ